ตอนสมัยเรียนเนี่ยคงไม่มีการพูดถึงเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียในการหาเสียง
มีแล้วครับ ตอนนั้นคือปีที่ผมไปเป็นปีที่โอบามาชนะเลือกตั้งประธานาธิบดี
อ๋อ รอบ รอบที่หนึ่งหรือสองครับประมาณ
รอบที่หนึ่งครับ
อ๋อก็คือ 2008เนาะ
รอบที่หนึ่งคือจอห์นแมคเคน
อ่า
รอบที่สองคือมิตต์รอมนีย์จอห์นแมคเคนครับ
ครับ
รอบแรกครับ
ตั้งแต่ 2008เนาะซึ่งตอนนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องเอาโซเชียลมีเดียมาใช้
ครับ
แต่ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จมากๆด้วยแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนี่แหละ
ก็ ไม่แต่ผมไม่ได้คิดว่าผมประสบความสำเร็จด้วยโซเชียลมีเดียไง
ยังไงฮะ
ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นภูเขาน้ำขังในลักษณะที่ว่าโอเคใครๆก็เห็นนโยบายเห็นตัวตนเห็นการปราศรัยผ่าน TikTok อะไรอย่างนั้น
ครับ
คือผมเล่น TikTok ไม่เป็นอะ <laughs> แล้วผมเองรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นรุ่น TikTok ที่ทำอย่างนั้นเป็นได้ ผมก็อาจจะมีแบบเก่ามี Facebook มี Instagram แต่เสร็จแล้วเนี่ยประชาชน volunteer ทั้งหลายที่รักในประชาธิปไตยที่รักในพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเอาไปทำต่อให้
ครับ ครับ
แล้วมันเลยกลายเป็นถึงนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันก่อนที่มันจะไวรัลอย่างนั้นนะคุณต้องวางแผนก่อนว่าโอเค ไปวันไหน ไปเมื่อไหร่ ไปกับใครไปเพราะอะไร
ครับ อืม
ทำอะไรบ้าง ต้องเจอกับคนแบบไหน คนไหนที่
อืม
ยังไงก็เป็นแฟนคลับเหนียวแน่น
ครับ
บางคนยังตัดสินใจไม่ถูกระหว่างเป็น swing vote ระหว่างพรรคนี้กับพรรคนี้ถ้าเขาเป็นแบบนั้นเนี่ยไอ้กระดิ่งในใจเขาที่จะทำให้ดังได้มันคืออะไร อ๋อ มันคือที่ดินนิคมที่มันผ่านมา 40 ปี แล้วก็ยังไม่ได้
อืม
ขอนแก่นเขต2อ๋อเพราะฉะนั้นคุณพิธาต้องไปที่นี่แล้วก็ต้องไปพูดให้เขามั่นใจว่า step ที่ 1 เอาเข้าครม. step ที่ 2 อย่างนี้ step ที่ 3 อย่างนี้ถ้าเราเป็นรัฐบาลผมมั่นใจว่าผมทำให้ที่ดินที่มันตกค้างมา
ครับ
40 กว่าปีที่ไม่มีใครเหลียวแลเนี่ย
ครับ
กลายมาเป็นโฉนดได้ ยกตัวอย่าง
อ่า
แล้วกว่าที่จะเป็นอย่างนั้นไปก็โอเค อาจจะต้องมีเดินเจอกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ฝึกดูที่ว่าผ้าขาวม้ามันเอามาใช้อะไรได้บ้างแล้วมันก็กลายเป็น
ครับ
virality อย่างนั้น เพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียนี่คือยอดภูเขาน้ำแข็งที่สุดของนโยบายหาเสียง
ครับ เออ
กว่าจะเป็นนโยบาย ทีม grassroots ที่วางพื้นที่ว่าจะลงอะไรทุกอย่างนี่คือแบบวิทยาศาสตร์ล้วนๆมันคือฐานข้อมูลที่บอกได้ว่าโอเค
ครับ
พื้น 400 เขตมีพื้นที่ไหนที่ เรามีโอกาสที่จะชนะบ้างโอกาสไหนที่ยังเป็นสีเหลืองอยู่โอกาสไหนที่ไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราวางแผนกันตามนั้น precision politics
อืม
ในคำเดียวก็คือ
ครับครับ
การเมืองแบบแม่นยำแล้วที่เหลือเนี่ย
แม่นยำ
จะชนะใจเขาได้ยังไง ชนะใจเขาด้วยความตรงไปตรงมา ชนะใจเขาด้วยความสม่ำเสมอ ชนะใจเขาจนเขารู้สึกว่าโอเค ไม่คลางแคลงใจต่อไป เขาเข้าใจแล้วว่าโอเคไอ้น้ำท่วมซ้ำซากมันจะหมดไปในพื้นที่เขาถ้าเราทำ1
ครับ
2 3 4แล้วถ้าให้โอกาส
ครับ
พรรคก้าวไกลดูอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเอางี้ดีกว่าผมสรุปแบบจบแบบประโยคเดียวเลย
อ่า
คล้ายๆกับที่คุณสายล่อฟ้าเขียนคอลัมน์ในไทยรัฐในวันนี้คุณลองไปอ่านดูว่าคุณ
อ่าอ๋อนี่อ่านของวันนี้เหรอ
สายล่อฟ้า ผมอ่านมาไม่เช้าก่อน
<laughs> ครับ
ผมอ่านของซูมาของสายล่อฟ้าผมเป็นแฟนคลับไทยรัฐ
อ่าครับครับ
ผมอ่านประจำ
ครับแล้วก็เน็กไทสีเขียวเน็กไทสีเขียวที่บังเอิญ
แล้วที่ผม ก็เน้นเลยว่าเอางี้คุณลองไปอ่านคอลัมน์ของคุณสายล่อฟ้าที่เขียนแนวคอลัมน์ยาวซ้ายมือนะ
ครับ
ประมาณ4บรรทัดสุดท้าย
ครับครับ
นั่นน่ะคือ เขาท่านคุณสายล่อฟ้าเนี่ยเขาสรุปความคิดผมได้ภายใน4 พารากราฟ
ครับ
ว่าพรรคก้าวไกลจะทำควรจะทำงานการเมืองยังไง
ฉบับวันนี้นะที่ 19 มกราคมครับผม
คือ ใช่ ให้มีความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
และสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆจนสักวันหนึ่งจะสามารถมีน้ำหนักทางการเมืองพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยตัวของเขาเอง
ครับ
และมีอำนาจต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ผมอ่านนะผมว่าเนี่ยแหละคือ
เดี๋ยวฝากเก็บไว้ให้สักฉบับนั้นถ้าเกิด
การสรุป แล้วก็ฝากขอบคุณคุณสายล่อฟ้าที่วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา
<laughs> ขอบคุณครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอย่างอื่นหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยคือการ
เออ
เขียนว่าการเมืองเส้นทางใหม่ปะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือพาดหัว
ครับครับ
แต่อันนั้นก็คือ
เดี๋ยวจะลองไปเปิด
สรุปการทำงานของเราว่ามันไม่ใช่แค่ภูเขาในยอดน้ำแข็ง หรือไม่ใช่แค่โซเชียลมีเดีย
ครับครับ
กับคำถามของคุณไก่
อืม